โอเคครับ ก็กลับเข้าสู่ session สัมมนาครึ่งหลังนะครับของงานสัมมนาช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็ session นี้นะครับเราจะพักจากเรื่องของ AI ในโลก Cyber Security กันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาว่า track ของ Cyber Security เนี่ยจะมีแต่หัวข้อแต่ AI อย่างเดียวนะครับ ก็นี้เดี๋ยวเราก็พักไปรับชมหัวข้ออื่นกันบ้างนะครับ ก็ในปัจจุบันนี้นะครับองค์กรเนี่ยมีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเข้ามาใช้งานนะครับหลากหลายนะครับSecurity tools นะครับอาจไม่สามารถตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับบางส่วนบนระบบเครือข่ายได้ เกิดเป็นจุดบอดนะครับหรือว่าที่เรียกว่า blind spot นะครับซึ่งเสี่ยงต่อการถูกโจมตีทางไซเบอร์นะครับมาร่วมเรียนรู้นะครับเทคนิคแล้วก็เครื่องมือนะครับที่ช่วยกำจัดจุดบอดบนระบบเครือข่ายนะครับและเพิ่ม visibility ให้กับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะครับโดยคุณเสกสิทธิ์ยะถาคาร Solution Engineer จากทาง Keysight Technologies นะครับขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเสกสิทธิ์ยถาคารนะครับ Solution Engineer จาก Keysight นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดในเรื่องของ Network Visibility Solution นะครับ ว่า Visibility ของเราเนี่ยจะเข้ามาช่วยกำจัดในเรื่องของ Blind Spot ยังไง หรือว่าจุดบอดที่มองไม่เห็นใน Network ของเราอย่างไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ตัวของ Visibility Solution ตัวเนี้ยครับ จะเข้ามาช่วย improve network security และ performance อย่างไรได้บ้าง ในกรณีที่องค์กรองค์กรหนึ่งต้องการที่จะทำการ implement ในส่วนของ visibility solution เนี่ยเขาจะต้องรู้อะไรบ้าง ใน component ของ visibility solution เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะดูว่าเราสามารถทำอะไรกับตัวของ network ของเราได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนนะครับ ถ้าเราลองดูจากภาพนะครับ เราจะเห็นคำว่า Network Blind Spot ใช่ไหมครับ ตัวของ Network Blind Spot เนี่ย องค์กรหลาย ๆ องค์กรหรือว่าบริษัทหลาย ๆ บริษัทน่าจะพบปัญหาตรงนี้อยู่ด้วยเช่นกัน เราอาจจะมีจุดบอดที่มองไม่เห็นใน Network ใช่ไหมครับ เราอาจจะมีจุดบอดที่มองไม่เห็นในองค์กรด้วยเช่นกัน ปัญหาตัวนี้ครับ องค์กรทั่วๆไปจะต้องพบเจออยู่แล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูว่าตัวของคำว่า blind spot คืออะไรคำว่า blind spot นะครับ ถ้าแปลตามตรงตัวเลยก็คือจุดบอดใช่ไหมครับ รวมกับคำว่า network blind spot หมายความว่าจุดบอดที่มองไม่เห็นใน network ของเราใช่ไหมครับ ตัวนี้ เราลองนึกภาพดูว่าเราเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ เรามีขนาดใหญ่นะครับ เรามีการใช้งานในส่วนของ network นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ monitor ในส่วนของ network monitor ในส่วนของ threat ต่างๆเนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้างทำยังไงได้บ้างนะครับ บางองค์กรเนี่ยเขายังไม่รู้เลยนะครับว่าจะเอา Data เหล่านั้นเนี่ยออกมา monitor อย่างไรนะครับ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ครับ เราอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็น blind spot หรือว่าจุดบอดจุดบอดหนึ่งได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นองค์กรใหญ่ๆ เรามีการใช้งานเทคโนโลยีที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน สมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยครับแอปพลิเคชันของเราเนี่ยถูก host ไว้ที่ Data Center ของเราเอง ในปัจจุบันเนี่ยครับตัวของแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันถูกซอยย่อยๆ ออกเป็นชิ้นเล็กๆ ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าเราก็เอาตัวของแอปพลิเคชันของเราเนี่ยกระจายไปไว้ที่ Cloud Provider ต่างๆนะครับ หรือว่าเราอาจจะเรียกว่า Multi Cloud ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดความยุ่งยากในการที่เราจะมอนิเตอร์ตัวของแอปพลิเคชันนะครับ อีกกรณีหนึ่งยกตัวอย่างเช่นเป็นในส่วนของ Network โดยปกติแล้วองค์กรของเราเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย network ก็จะแยกของใครของมันเลย ไม่ว่าจะเป็น network ที่ headquarter network ที่สาขาใช่ไหมครับ ปัจจุบันเนี่ยตัวของ network เนี่ยมันมีการกระจายจาก headquarter เชื่อมต่อไปที่สาขา บางองค์กรนะครับมีการใช้งานตัวของ Public Cloud ใช่ไหมครับ ตัวของ Public Cloud เนี่ยองค์กรบางองค์กรเนี่ยก็จะทำการ expand ตัวของ network จาก headquarter หรือว่า data center ครับ กระจายไปที่ตัวของ Public Cloud ด้วยเช่นกัน ปรากฏว่ามันก็จะเป็นการยุ่งยากอีกเช่นกันครับ ที่จะทำให้ในส่วนของ Network Team หรือว่า Security Team เนี่ยทำการ Monitor ให้ครอบคลุมทั่วทั้ง Network ได้ด้วยเช่นกัน ปรากฏว่าสถานการณ์แบบเดียวกันเลยครับ เราจะเรียกว่าการมี blind spot ในองค์กรของเรา หรือว่าใน Network ของเรา ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ monitor ได้ครอบคลุมนะครับตัวนี้ ในบางกรณีครับ เรามีแผนกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เขามีการใช้งานพวก tool ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ในกรณี Network Team ก็อาจจะใช้ tool ที่จะทำการตรวจสอบการรับส่ง Data ภายใน Network Security Team ก็จะมีการใช้ tool ต่างๆ ที่ตรวจจับการโจมตีภายใน Network Application Team เขาก็จะใช้ tool ต่างๆ ที่จะตรวจสอบในส่วนของประสิทธิภาพของแอปพลิเคชัน ซึ่ง tool เหล่านี้ครับมันก็จะแยกข้อมูล Data ต่างๆ ออกจากกันมันจะไม่ได้มีการทำเกี่ยวกับพวก correlation ซึ่งการทำแบบนี้ครับจะก่อให้เกิด ในส่วนของ blind spot ในองค์กรของเราได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวของ visibility solution เนี่ยถ้าเราไม่มี visibility หรือว่าการมองเห็นใน network ของเราเนี่ยภายในองค์กรเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี visibility หรือว่าการตรวจสอบการโจมตีที่ล่าช้าเนี่ยมันก็จะเกิดทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะทำการแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะครับ ตัวของแฮกเกอร์เองก็จะสามารถที่จะมีเวลาที่จะค่อยๆ เจาะระบบ หรืออาจจะนำไปสู่การที่องค์กรของเราเนี่ยจะโดนขโมยข้อมูลที่สำคัญสำคัญต่างๆ ใน network ของเรานะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่มี visibility solution เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เลยนะครับ อีกอันนึงในส่วนของการขาด visibility เกี่ยวกับเรื่องของ compliance ใช่ไหมครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะมี visibility ในส่วนนี้ได้ ปรากฏว่าเราไม่สามารถที่จะ track การเข้าถึง Data ต่างๆ หรือเราไม่ได้มีข้อมูลเพียงพอที่จะ monitor ในส่วนของ Network Infra การเข้าใช้งาน sensitive data มันก็จะมี compliance บาง compliance นะครับ ที่เขาจะจำกัดว่าเราจะต้องทำการ monitor การเข้าถึง sensitive data ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลด้านสุขภาพ ข้อมูลเรื่องธุรกรรมการเงินเรื่องของบัตรเครดิตนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะ monitor ในส่วนนี้ได้ เราก็จะเขาเรียกว่าจะโดนปรับ หรือองค์กรของเราเนี่ยจะไม่ได้มีความน่าเชื่อถือนะครับ อีกอันนึงครับในส่วนของ ถ้าเกิดว่าระบบของเราเนี่ยถูกโจมตีไปแล้ว แล้วระบบเกิดความเสียหายครับ เราจะไม่สามารถที่จะ detect หรือว่า track อะไรได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรามีฐานข้อมูลอยู่ มีการแก้ไขฐานข้อมูลนั้น โดยที่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับ หรืออาจจะเป็นการแก้ไขโดยแฮกเกอร์เอง ซึ่งถ้าเราไม่สามารถ track ได้ มันก็จะมีปัญหาในอนาคตได้ด้วยเช่นกัน องค์กรของเราขาดความน่าเชื่อถือ เพราะว่าเรา track อะไรไม่ได้เลยนะครับ อันสุดท้ายครับในส่วนของปัญหาเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขาด visibility ใน network หรือว่าในองค์กรของเราเนี่ย จากปัญหาเล็กๆ ที่เราสามารถแก้ไขได้ง่าย ๆ มันอาจจะขยายวงกว้างขึ้น ไปเป็นปัญหาใหญ่ ๆ ที่เราไม่สามารถแก้ไขได้เลยนะครับ เรามาดูอันถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะพูดในส่วนของที่มันซับซ้อนมากขึ้นนิดนึงในเรื่องของการใช้งาน encrypt traffic นะครับ โดยปกติแล้วองค์กรหลาย ๆ องค์กรเนี่ยครับก็จะมีการใช้งานตัวของ encrypted traffic อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการ encrypt traffic เนี่ยมันก็จะมีข้อดีในส่วนของการรับส่งข้อมูลที่ถูกเข้ารหัส ไม่ใช่ว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถอยู่ ๆ มาถอดตัวของ traffic แล้วก็อ่านเนื้อหา payload ข้างในได้ง่าย ๆ ใช่ไหมครับ แต่จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าตัวของแฮกเกอร์เองครับก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากการใช้งาน encrypt traffic ตัวเนี้ยเขาสามารถที่จะแฝงการโจมตีใส่เข้าไปในส่วนของ encrypt traffic ได้ โดยที่ว่า security tool ต่างๆ ที่เรา implement ไว้อยู่ใน enterprise ของเรา หรือว่าอยู่ในองค์กรของเราเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ detect การโจมตีที่ถูกซ่อนอยู่ใน encrypt traffic ได้เลยนะครับ โดยองค์กรเหล่านั้นเนี่ยเขาก็จะต้องเหมือนกับว่าเขาก็จะต้องมี solution ที่เรียกว่า SSL decryption ทำการถอดรหัสตัวของ encrypted traffic ก่อน จากนั้นก็จะส่งให้กับพวก security tool ต่างๆ เพื่อที่เขาว่าเขาจะสามารถ monitor ตัวของการโจมตีที่อยู่ใน encrypt traffic ตัวนั้นได้นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของ visibility solution นะครับ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวของคำว่า trap ก่อนนะครับ แต่โดยปกติแล้วครับ การที่เราจะเอาตัวของ Data ออกมาจาก Network ได้เนี่ย เราก็จะมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 การทำ span หรือว่าการทำ mirror port อีกอันนึงก็คือการทำ tap นะครับ แต่โดยปกติแล้วครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับคำว่า span หรือว่าการทำ mirror port อยู่แล้ว การทำแบบนี้ครับ เราจะไปใช้ฟีเจอร์หรือว่าฟังก์ชันอยู่บนสวิตช์ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะ config ให้ส่ง Data ออกมาทาง span port ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวของสวิตช์ทุกตัวเนี่ยครับจะสามารถที่จะ support การทำ span port ใช่ไหมครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าโมเดลบางโมเดลของสวิตช์ตัวนั้นได้ด้วยเช่นกัน แต่ข้อเสียของการทำ span port มันก็จะมีอยู่ก็คือ ในกรณีที่ตัวของสวิตช์เอง อาจจะมีในช่วงของutilize ช่วง peak time resource peak time ครับ ตัวของ memory CPU peak ขึ้นไปจนถึง threshold ตัวของสวิตช์ตัวนั้นน่ะก็จะทำการ drop packet นะครับ เมื่อสวิตช์ทำการ drop packet แล้ว จะไม่สามารถส่ง Data แบบ 100%ให้กับตัวของ Monitoring Tool หรือว่าตัวของ Security Tool ได้ ในกรณีที่เราถูกโจมตีขึ้นมาจริง ๆ ในช่วงเวลานั้นนะครับ ตัวของ Monitoring Tool ต่างๆ หรือว่า Security Tool ต่างๆ ตัวนั้นนะจะไม่สามารถที่จะทำการ detect การโจมตีที่เกิดในช่วงเวลานั้นได้เลยนะครับ แต่ข้อดีของตัว span port อย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าพอร์ตเราเหลือ เราสามารถทำ mirror port จากพอร์ตที่ว่างส่งให้กับ tool เหล่านั้นได้นะครับ แล้วก็เราจะมีอีกตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่า Network Tap นะครับ ตัวของ Network Tap ถ้าเราลองดูจากภาพด้านขวามือนะครับ ตัวของ Network Tap จะเป็นตัวไอคอนสีแดงๆ ด้านขวามือตรงนี้ จะทำการติดตั้งอยู่ระหว่างตัวของเราเตอร์แล้วก็ตัวของ firewall นะครับ เมื่อเราติดตั้งตัวของ tapping ที่เป็นฮาร์ดแวร์ไปแล้วเนี่ย เราจะทำการติดตั้งเพียงแค่ครั้งเดียว โดยไม่ทำการ config อะไรเลยนะครับ ตัวของ tap เนี่ยจะทำการ Copy Data มาจากตัวของ Live Network แล้วก็ส่งไปให้กับตัวของ Tool ได้โดยตรงนะครับ ตัวนี้ตัวของ tap ไม่จำเป็นจะต้อง config เพียงแค่ติดตั้ง มันจะทำการส่ง Data ให้กับ Tool นั้นทันทีนะครับ เรามาดูในส่วนของVisibility Platform หรือว่า Visibility Solution กันบ้างนะครับ ถ้าองค์กรองค์กรใดองค์กรหนึ่งต้องการที่จะ implement ตัวของ Visibility Solution ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราลองดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเรามีตัวของ Network Diagram เราจะมีสวิตช์อาจจะเป็น Leaf Spine Architect นะครับ เรามี Server Farm เรามี Network ที่อยู่เป็น Edge Network หรือว่าสาขาต่างๆ เรามีการใช้งานตัวของ Public Cloud ใช่ไหมครับ ตัวของวิธีการที่เราจะเอาตัวของ Network ออกมาจาก องค์กรของเราเนี่ยก็จะมีการติดตั้ง tap ที่เป็นในส่วนของ Physical ถ้าเกิดว่าเราเป็นเจ้าของลิงก์เอง เราเป็นเจ้าของตัวของเราเตอร์สวิตช์เองเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวของฮาร์ดแวร์ไปติดตั้งตาม environment ของเราได้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ copy data ออกมาข้างนอก แต่ในกรณีที่เราใช้ในส่วนของ Public Cloud อาจจะเป็น GCP Azure Alibaba พวกนี้ครับ เราไม่สามารถที่จะเอาตัวของฮาร์ดแวร์เนี่ยไปติดตั้งตาม Service Provider ได้ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของซอฟต์แวร์ที่เราเรียกว่าตัวของ Virtual Tap นะครับทำการติดตั้งเป็นเซนเซอร์ให้อยู่บน Virtual Machine จากนั้นตัวของเซนเซอร์เนี่ยจะทำการ Copy Data ส่งไปให้อีก layer หนึ่งที่เราเรียกว่า Control Layer ตรงกลางนี้ครับ Control Layer ตัวเนี้ยจะเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งที่เราเรียกว่า Network Packet Broker นะครับ ตัวของ Network Packet Broker เนี่ยจะทำการรวบรวม Data จากซอสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจาก Public Cloud Private Cloud Hybrid Cloud หรืออาจจะเป็น Virtual Environment ที่อยู่ในองค์กรของเรานะครับ ตัวนี้จะทำการรวบรวม Data ทุกอย่างไว้ที่ตัวมันเอง จากนั้นมันจะทำการฟิลเตอร์ข้อมูลต่างๆ อาจจะเป็น Source IP Destination IP Port Protocol ต่างๆนะครับ ก่อนส่งให้กับ Tool ด้านขวา Tool ด้านขวาตัวนี้เราจะเรียกว่า Monitoring Layer นะครับ เราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ก็อย่างเช่นพวก Firewall พวก Next Gen Firewall พวก IPS IDS SIEM ต่างๆ นะครับ ตัวนี้ โดยที่ tool เหล่านั้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราไม่มี visibility solution เนี่ย tool เหล่านั้นจะต้องรับ Data จากการทำ span port โดยตรงเลย สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไปทำ span port traffic มาประมาณ 20 gig tool เหล่านั้นจะต้องทำการ scale ให้ได้ 20 gig ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวของ visibility solution เข้ามา เรามีตัวของ control layer ที่อยู่ตรงกลางตัวนี้ครับ เราสามารถที่จะ filter data ก่อนที่จะส่งให้กับ tool เหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่า firewall ต้องการแค่ Data ประมาณ 5 gig เราก็ทำการฟิลเตอร์ก่อนที่จะส่งให้กับ tool หรือว่าตัวของ WAF อาจจะต้องการที่เป็นพอร์ต 80 แล้วก็ทำการ filter port 80 แล้วก็ส่งให้กับ tool เหล่านั้น โดยที่ tool เหล่านั้นไม่จำเป็นจะต้องสเกลตัวใหญ่ตามนะครับ เรามาดู use case กันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็น use case ในส่วนของการ deploy visibility solution ที่เป็น inline deployment scenario นะครับคำว่า inline หมายความว่าอะไร ถ้าเราลองดูในส่วนของใน diagram ครับ เราจะมีเขาเรียกว่า traffic ที่มาจาก external ข้างนอกนะครับ เรามี firewall ถ้า tool ด้านบนนะครับ เราจะมีพวก IPS SSL Decrypt WAF แล้วก็มี tool อื่นๆ เยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ เราลองตัดคำว่า bypass switch ด้านล่างทิ้งไปนะครับ tool ข้างบนตัวนี้ครับก็จะถูก install อยู่ที่ data path แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่า tool ตัวใดตัวหนึ่งตาย มันจะมีผลกระทบกับ data path โดยตรง มันจะไม่สามารถที่จะ flow data จากซ้ายไปขวาได้ เพราะว่ามันมี tool ตัวใดตัวหนึ่งตายนะครับ โดยเราจะมี Visibility Solution เพิ่มเข้ามาก็คือตัวของ External Bypass Switch นะครับ เราจะเอาตัวของ External Bypass Switch ไปติดตั้งที่ Data Path แทน เสร็จแล้วเราจะเอา tool เหล่านั้นมาเชื่อมต่อกับตัวของ External Bypass Switch อีกทีหนึ่งเพื่อที่ว่าเราจะต้องป้องกันในเรื่องของ Single Point of Failure นะครับ ในกรณีที่ IPS ตาย เรายังสามารถที่จะทำการ bypass traffic ไม่ให้ traffic ขึ้นไปที่ IPS เราสามารถส่งต่อจาก firewall วิ่งไปหา SSL decryption ได้โดยตรงนะครับ การทำแบบนี้มันจะไม่มีผลกระทบกับ Data Path เลย ยังสามารถที่จะ flow จากซ้ายไปขวาได้อยู่ ตัวของ external bypass switch ยังไม่ใช่แค่ป้องกันในเรื่องของ single point of failure อย่างเดียวนะครับ มันยังสามารถที่จะช่วยเราในเรื่องของการทำเขาเรียก maintenance window time ทั้งการอัปเกรด การ reboot การ redesign การถอดอุปกรณ์ออก หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนโมเดล ตัวนี้เราสามารถที่จะสั่งให้ตัวของ bypass switch ทำการ force bypass traffic ได้นะครับ โดยที่ว่ามันจะไม่มีผลกับ traffic flow เลย อันต่อไปครับจะเป็นในส่วน use case ที่เราเรียกว่า out of band นะครับ ถ้าเราลองดูจากไดอะแกรมนะครับ เราก็จะมี traffic ที่วิ่งเข้ามาจากอินเทอร์เน็ตปกตินะครับ แล้วก็จะมีเราเตอร์ มีสวิตช์แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวกลางครับที่เขียนว่า network tap แล้วก็ network packet broker นะครับ ตัวของ network tap เนี่ยมันจะทำหน้าที่ copy data จากตัวของ live network ส่งขึ้นไปหาตัวของ network packet broker ตัว broker นะครับก็จะเป็นตัว control layer ใช่ไหมครับ มันก็จะทำการ filter data ต่างๆ ก่อนที่จะส่งให้กับ tool เหล่านั้น โดยที่ tool เหล่านั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมากังวลว่าจะได้รับ Data แบบ over จนเกินไป ตัวของ Network Packet Broker จะทำการฟิลเตอร์ก่อนก่อนที่จะส่งให้กับ tool นะครับตัวของ Network Packet Broker มันก็จะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่าตัวของ Packet Capture นะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะทำ troubleshooting อะไรบางอย่างบนสวิตช์ปกติแล้วครับ เราอาจจะต้องขอ approve จาก management เพราะว่ามันเป็นตัวของ production ใช่ไหมครับ อยู่ๆเราจะไปทำ pcap อยู่บนตัว switch production เลยมันก็ไม่ใช่เรื่อง แต่ตัวของ Network Packet Broker เนี่ย เมื่อเราได้รับ Data จากตัว tap แล้ว tap คือการ copy data จาก Live Network นะครับ ส่งไปหา Broker Broker เนี่ยสามารถที่จะ run feature ที่เป็น Packet Capture ออกมาเป็น pcap ไฟล์เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถเอา pcap ไฟล์เนี่ยไป analyze กับ third party tool ข้างนอกได้ด้วยเช่นกันนะครับ Solution เอยโทษทีครับ use case ถัดไปครับ ก็จะเป็นในส่วนของ out of band เหมือนกันนะครับ ก็จะไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ ก็จะถ้าดูจากไดอะแกรมเราก็จะมี network traffic ไหลเข้ามาจากexternal เข้ามาที่ switch แล้วก็เข้าไปที่ server นะครับ เรามี tap ที่คอย copy data จาก live network ไปที่ network packet broker แต่ตัวนี้มันจะมีแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวของ network packet broker บางรุ่นบางยี่ห้อครับเขาจะมี advanced feature ที่ชื่อว่า application intelligence เมื่อก่อนเนี่ยครับตัวของ network packet broker เนี่ยอาจจะฟิลเตอร์ได้แค่ตั้งแต่ L2 L4 Source IP Destination IP Port Protocol ต่างๆ ใช่ไหมครับ ตัวของ Network Packet Broker ที่มี Advanced Feature เนี่ยเขาจะสามารถ classify ในส่วนของ Application Signature ได้ สมมุติว่าเรามี traffic ตัวหนึ่งไหลเข้ามาที่ตัวของ Network Packet Broker นะครับ ตัวของ Network Packet Broker เนี่ยสามารถที่จะ detect ได้ว่ามันเป็นแอปพลิเคชันประเภทอะไร เป็น voice video social media พวก cloud service ต่างๆ มันสามารถแยกแยะได้นะครับ โดยที่สมมุติว่าถ้าตัวของ IDS ต้องการที่จะ monitor application service ที่มันไม่ใช่ well known เราสามารถที่จะ filter ที่ Network Packet Broker ได้นะครับ โดยที่เราจะเตะตัวของแอปพลิเคชันที่มันไม่ใช่ well known traffic ส่งเข้าไปหาที่ตัว IDS ทำให้ตัว IDS เนี่ยได้รับ Data ที่ใช่จริง ๆ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเรา forward HTTPS ส่งให้กับ IDS เท่านั้นนะครับ เราสามารถใช้ Network Packet Broker ทำการฟิลเตอร์ได้จนถึง Layer 7 เสร็จแล้วก็ส่งให้กับตัวของ Security Tool เหล่านั้นได้ด้วยเช่นกัน หลังจากที่เราส่งให้แล้วนะครับ ตัวของ Traffic อะไรก็ตามที่เราไม่ต้องการที่จะ monitor เนี่ยครับ เราทำการ drop ทิ้งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องส่งให้กับ tool อีกอันนึงครับ จะเป็น use case กลับมาที่ inline นะครับ เมื่อกี้นี้เราพูดถึง inline เรามีตัวของ bypass switch ติดตั้งเพื่อป้องกัน single point of failure ใช่ไหมครับ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นในไดอะแกรมนะครับ เราเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่เรา provide ในส่วนของ web server หรือว่า web service ที่ให้ external สามารถเข้ามา access ได้นะครับ ถ้าเราเห็นฝั่งซ้ายก็คือจะเป็น encrypted traffic วิ่งเข้ามาที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ ถ้าเราต้องการที่จะ monitor ว่ามันมี traffic การโจมตีแฝงเข้ามาที่ encrypted traffic หรือเปล่านะครับ เราสามารถใช้ตัวของ Network Packet Broker เนี่ยทำในส่วนของ SSL decryption ได้ เพื่อดูว่ามันมีการซ่อนการโจมตีอะไรหรือเปล่าที่แฝงเข้ามาอยู่ใน encrypted traffic จากนั้นนะครับ ตัวของ Network Packet Broker เนี่ยจะทำการส่ง traffic ที่เป็น decrypted traffic เนี่ยให้กับ IPS ให้กับ WAF หรือว่าให้กับ Service อื่น ๆ ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวของ Network Packet Broker เองเนี่ยยังสามารถที่จะทำ Service ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Service Chain ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อมี traffic ไหลเข้ามาที่ Firewall เราต้องการส่ง decrypted traffic เนี่ยให้มันไปที่ IPS ก่อน ก่อนที่จะส่งให้ WAF แบบนี้เราเรียก Service Chain ก็คือว่าส่งให้กับ tool ตัวที่ 1 เสร็จแล้วส่งให้กับ tool ตัวที่ 2 ตามลำดับที่เราต้องการเนี่ยเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันบนตัวของ Visibility Solution นะครับ อัน use case สุดท้ายครับจะเป็นในส่วนของ use case เกี่ยวกับตัวของ compliance นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีพวก rogue IT อยู่แล้วนะครับ rogue IT หมายความว่าอะไร เราเป็น user เรามีอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งเราอยากจะเอามาติดตั้งที่ network ของบริษัทเรา เราอาจจะเอาอุปกรณ์มาจากบ้าน แล้วก็ install ตัวแอปพลิเคชันที่เราอยากจะใช้เอามาปลั๊กเข้าไปที่ network ขององค์กร หรือแม้กระทั่งเรามี Wi-Fi มี Access Point ตัวหนึ่งมาติดตั้งที่ network องค์กร แล้วเราก็ทำการ bypass อะไรก็แล้วแต่ให้เราสามารถที่จะ connect ตัวของ network องค์กรได้ ซึ่ง วิธีการแบบนี้ครับมันผิด policy ของทางบริษัท ตัวของแฮกเกอร์เองเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ช่องโหว่ตัวเนี้ยทำการ connect เข้ามาที่ตัวของ access point เมื่อเขาเข้ามาได้แล้วครับ เขาสามารถที่จะเข้ามานั่งที่ตัวของ network ขององค์กรของเรา เขาสามารถที่จะเข้ามาขโมยตัวของ sensitive data เขาสามารถที่จะเข้ามาใช้งานตัวของ network ของเราเนี่ยทำพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงผิดกฎหมายได้ด้วยเช่นกันนะครับ โดยวิธีการแก้ไขของเราก็คือ เราก็จะมีตัว Network Packet Broker เนี่ยที่มีความสามารถที่จะสามารถทำพวก Classify Application Signature ได้ สมมุติว่า มีคน ที่เป็น unauthorized เข้ามาที่ Network ของเรา เขาทำการ Copy Sensitive Data ขึ้นไปที่ Dropbox หรือว่าเป็น Public Cloud Storage ที่เราไม่อนุญาตให้ใช้ ตัวของ Network Packet Broker เองเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำการ detect application พวกนั้นที่มันเป็นผิด policy องค์กรของเราได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีของตัว Visibility Solution กันบ้างนะครับ ว่าเรา implement ตัวของ Visibility Solution แล้วเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกก็คืออย่างแรกเลย Visibility Solution เนี่ยจะเข้ามาช่วยกำจัดจุดบอด หรือว่าจุดที่มองไม่เห็นในองค์กรของเรา อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ บางองค์กรเนี่ยลงทุนไปกับ tool เยอะแยะมากมายเลย แต่ปรากฏว่า feed Data ให้กับ tool เหล่านั้นได้ไม่เต็มที่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราสามารถที่จะกวาดเอา Data ที่อยู่ใน Network ของเราเนี่ยส่งให้กับ tool เหล่านั้นได้ ถ้าเกิดว่า tool เหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะรับ Data ที่ถูกต้อง เขาก็จะสามารถที่จะทำการปกป้องเราจากภัยคุกคามต่างๆ ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าตัวของ Network Packet Broker เนี่ยมันมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นการทำฟิลเตอร์ การทำ SSL decryption การทำพวก Metadata Generation ที่เป็น NetFlow เนี่ยเราสามารถที่จะ improve ในส่วนของ Network Security หรือว่า Network Performance ขององค์กรของเราเพิ่มขึ้นไปอีกได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมขอแนะนำบริษัทของผมนิดนึงนะครับ บริษัทของผมเนี่ยชื่อว่า Keysight นะครับ ก็คือ Keysight ของเราเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี 1939 นะครับ โดย Hewlett Packard หรือว่าที่เรารู้จักกันดีก็คือ HP นะครับ ตัวของ HP ในสมัยนั้นนะครับ เขาทำเกี่ยวกับตัวของ Electronic Measurement ก็คือว่าเครื่องวัด เกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อ Product Line ตัวนี้มันถูก popular ขึ้นมา เขาก็เลย spin อีกบริษัทหนึ่งขึ้นมาที่ชื่อว่า Agilent Agilent เนี่ยครับยังทำเกี่ยวกับพวก Electronic Measurement เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เลย spin บริษัทใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะทำเกี่ยวกับ Electronic Measurement อย่างเดียวที่ชื่อว่า Keysight ปัจจุบันนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่ Electronic Measurement แล้ว เราทำตั้งแต่ Layer 1 ไปจนถึง Layer 7 เรามี solution เกี่ยวกับการทำ Network Test การทำ Security Test รวมไปถึง Visibility Solution ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Portfolio ของ Visibility Solution กันบ้างนะครับ ว่าทาง Keysight เนี่ยมี Product อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกครับตัวของ Network Packet Broker ถ้าเราจำกันได้ครับตัวของ Network Packet Broker เนี่ยก็จะเป็นตัวบล็อกที่อยู่ใน Control Layer นะครับ เรา support ตั้งแต่1 gig ที่เป็น Edge Location ไปจนถึง 400 gig ในระดับ Enterprise หรือว่าระดับ Mobile Telco นะครับ ขึ้นอยู่ requirement กับลูกค้านะครับว่าต้องการ requirement speed เท่าไหร่ และแต่ละบล็อกก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับว่า ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับ เราเรียกว่า 5 stack ด้วยกัน stack แรกก็คือ Net Stack Net Stack เนี่ยจะเป็น Basic Feature ที่อยู่ในตัวของ Network Packet Broker ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการที่จะได้ Advanced Feature ขึ้น อย่างเช่นการทำพวก Deduplication Packet ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราไป Copy Data มาจากหลาย ๆ แหล่งหลาย ๆ ลิงก์หลาย ๆ ซอสใช่ไหมครับ มันอาจจะมีการทำให้เกิด Duplication Data บน Network ของเราเนี่ย ตัวของ Network Packet Broker จะสามารถที่จะทำพวก Deduplication ได้ ทำพวก Header Stripping ทำพวก Data Masking ได้เหมือนกัน ทำพวก Timestamp ทำพวก GRE Tunnel ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะทำพวก Application Signature เพื่อดูว่า Traffic ประเภทนี้เป็น Application อะไร แล้วก็จะมีตัว Stack ที่ชื่อว่า AppStack นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ SSL Decrypt ในส่วนของทั้ง out of band แล้วก็ inline นะครับ ที่ชื่อว่า Secure Stack ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัวของ Visibility Solution ใน Mobile Telco เราก็จะมี Stack ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Mobile Stack นะครับ เราจะทำพวก GTP SIP Correlation การทำพวก Subscriber Sampling พวก Filtering ต่างๆนะครับ เราสามารถ support use case บน Mobile Telco ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราก็จะมีพวก Passive Tap Fiber Tap ที่เป็น Copper Tap แล้วก็ Active ตัว Active Tap ด้วยเช่นกันนะครับ เรายังมีตัวของ Bypass Switch Support ตั้งแต่ 10 เมกไปจนถึง 100 จิกขึ้นอยู่กับ requirement ของลูกค้านะครับ ก็เบื้องต้นผมขอฝากตัวของ Visibility Solution ของทาง Keysight ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามต้องการที่จะ implement ในส่วนของ Visibility Solution แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ก็สามารถที่จะคุยกับทางผม หรือว่าทางทีมงานได้ที่บูธของทาง Keysight นะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเสกสิทธิ์นะครับจากทาง Keysight Technologies นะครับที่วันนี้มาแชร์เทคนิคนะครับแล้วก็เครื่องมือนะครับเพื่อลดจุดบอดแล้วก็เพิ่ม Visibility ในระบบเครือข่ายให้เราได้ฟังกันนะครับ